สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาปลูก บัวบกนะคะ อันนี้ก็เป็นดินที่บ้านไร่วังพยอมได้บอกเพื่อนๆไว้นะคะว่าอันนี้คือดิน ที่เป็นใบไผ่แล้วก็เอาดินผสมปลูกผักเมื่อปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นดินที่ปลูกกระชายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทออกนะคะ แล้วก็จะเอามาปลูกบัวบกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีรากอะไรต่ออะไรขยุขยะอุ้ย มีตัวน้อย เจ้าอึ่งน้อยด้วยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยว กวากใส่ปลาหอมไว้ก่อน นี่ค่ะ ก็จะมีราก ของไม้ของกระชาย ที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ บ้านไร่วังพยอมเคยทำคลิป ใส่กระมังใหญ่สีแดงๆนะคะ ลูกใหญ่มากอันนั้นเด็กลงนอนได้นะคะ ปลูก ต้น บัวบกแบบนี้นะคะ อันนั้นเอามาแต่บ้านที่อ่างทองนะคะ ก็ จะเลอะเทอะนะคะ ลงไปนอนหมดเลยนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไปซื้อมานะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ พอดีชาวบ้านเขาเอาออกมาขายนะคะ เห็นเขามีรากด้วยบ้านไร่วังพยอมก็เลย อุดหนุนคุณยายมานะคะ ก็เดี๋ยวจะเอามาชำใหม่นะคะ เพราะอันนั้น เจ้าเลอะเทอะ ลงยีย่ำเละเทะหมดเลยนะคะ ใช้ไม่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือใบบัวบกนะคะ หลายๆคน จะจำสับสนนะคะ นี่คือใบบัวบกนะคะ แต่จะมีอีกชนิดหนึ่งที่บอกว่าบัวบกก็คือแว่นแก้วนะคะ อันนี้ก็คือใบบัวบกนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเขาจะไปเป็นใบกลมๆนะคะ อันนี้ก็มีคนเข้าใจผิดหลายคนนะคะ นี่ค่ะ นี่คือแว่นแก้วนะคะ ส่วน ที่บ้านไร่วังพยอมจะปลูกวันนี้ก็คือใบบัวบกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบกลมเหมือนกัน แต่จะมีหูใบนะคะ คือตรงนี้จะเป็นเว้านะคะ นี่คือใบบัวบกนะคะ เป็นสมุนไพรที่ดีอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เคยบอกสรรพคุณของเขาไปแล้วนะคะสำหรับใบบัวบก เดี๋ยวเราเอาดิน ที่จาก ถุงที่บ้านไร่วังพยอมได้ปลูกกระชายนะคะ เอามาลงนี่อีก โอ้โห อันนี้เหนียวนึกหนักเลย อันนี้คือดินเปียกนะคะ เมื่อเช้านี้เปิดน้ำเอาสายยางใส่เข้าไว้แฉะเลยนะคะ เละเลย แต่ก็ดินนิ่มดีจังเลยนะคะ ก็ เป็นดินที่ ทำด้วยใบไม้ก็จะนิ่มเป็นพิเศษ กว่าดินที่เราจะขุดขึ้นมานะคะ ก็จะมีหน้าดินที่เราเอาโรยเข้าไว้ตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูก นี่ค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือเปล่านะคะแต่เห็นเขามีรากก็คิดว่าคงจะรอดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกกดให้ลึกๆแบบนี้นะคะก็ต้องเลือกนิดหน่อย เอาที่เขามี มีรากแบบนี้นะคะ ก็คิดว่าคงจะรอดนะคะอันนี้ เขามีเริ่มมีไหลแล้วก็คิดว่าคงรอดนะคะ อันนี้ ยอดใบไม่สวยเอาออกเลย อันนี้ก็บ้านล่างพยอมซื้อมากำละสิบบาทนะคะ ถ้าซื้อเป็นกิโลเขาขายกิโลละหกสิบบาท สำหรับใบบัวบกนะคะเลยซื้อมาแค่กำเดียวนะคะ ที่ป้าล่างพยอมจะบอกสรรพคุณของเขาก็ เอาที่เจอกับ ประสบการณ์ของตัวเองก็คือคุณยายข้างบ้านนะคะ เขาจะ เป็นคนที่ จะกินด้วยสมุนไพรหรือว่ารักษาตัวเองด้วยสมุนไพรส่วนมากนะคะตอนนี้คุณยาย <coughs> คนนี้ก็อายุ แปดสิบ แปดสิบเจ็ดนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ เขาจะ ไปตรวจร่างกายทุกๆหกเดือน เขาก็ก่อนที่เขาจะไปตรวจเขาก็จะกินสมุนไพรก็คือ ต้น โหระพาปั่น <coughs> กับใบบัวบกนะคะ โหระพาครึ่งกิโลใบบัวบกครึ่งกิโลนะคะ คุณยายแกก็จะปั่นแล้วก็ผสมกับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี้ใช้เป็น ประมาณสิบห้าช้อนนะคะ ปั่นไว้แต่คุณยายเขาทำเขากินตลอดนะคะ ก็ ถามคุณยายว่ากินไปเพื่ออะไรคุณยายบอกว่ากินไปเพื่อปรับ สมดุลในร่างกาย เมื่อหมอไปตรวจจะไม่เจอ ไม่เจอทุกอย่างไม่เจอความดันสูงไม่เจอความดันต่ำคือร่างกายสุขภาพก็จะดี ถ้ามีอย่างอื่นแทรกแซงเข้ามาก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่า เราเป็นนั่นเป็นนี่ก็จะรักษาตามอาการนั้นๆคุณยายเป็นคนที่ใช้สมุนไพรได้เก่ง อีกคนหนึ่งเลย คุณยายไม่เคยไปหาหมอหลวงที่ว่า เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น เป็นความดันเบาหวานเป็นเกาเป็นอะไรคุณยายจะไม่เป็นคุณยายจะกินสมุนไพรตามอาการที่ไปตรวจมาก่อนนะคะ ไปตรวจถ้าหมอ ที่โรงพยาบาลบอกว่าเป็นนั่นเป็นนี่คุณยายก็จะมาหาสมุนไพรตามอาการนั้นๆกินพอไปตรวจอีกครั้งหนึ่งก็จะไม่เจอแล้วคืออาการนั้นๆก็หายไปแล้วนะคะ คุณยายเป็นความดันสูงอ่าคุณยายก็จะกิน ต้น กินใบหนุมานประสานกายต้มนะคะก็แก้ได้ไปอีก ก็ผ่านมาตลอดนะคะจนตอนนี้อายุแปดสิบเจ็ดปีก็ ยังสุขภาพดีเหมือนเดิม แล้วคุณยายเมื่อเช้าคุณยายก็สั่งให้ซื้อใบบัวบกมาให้ บาลังพยองก็ ออกไปซื้อข้าวสารให้ เจ้ามะหมาสี่ขานะคะ ก็พอดีเลยไปเจอชาวบ้านเขาออกมาวางขาย ก็เลยแวะซื้อมา ก็ซื้อมาให้คุณยายข้างบ้านด้วยแล้วก็ซื้อตัวเองก็ซื้อเอามาปลูกด้วยเพราะเห็นเขามีรากด้วย ก็จะมาบอกเพื่อนๆว่า สมุนไพรไทย ใช้ได้ถ้าใช้เป็นและใช้ให้ถูกต้องกับโรค นั้นๆแถมกินเป็นอาหาร กินแกล้มกับส้มตำลาบได้ด้วยนะคะกินกับน้ำพริกปลาร้า ก็ได้ด้วยนะคะสำหรับใบบัวบก หรือว่าแว่นแก้วก็กินได้นะคะ ก็ เป็นกินเรียกว่ากินผักเป็นยา รักษาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องไปกินยาหลวงนะคะ ก็เป็นอีกวิถีชีวิตของคนในชนบทที่ รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะ วันเที่ยวนี้ ปักปักชำเที่ยวนี้หวังว่าคงจะไม่มีใครมาลงนอนในกระมังอีกนะคะ เพราะครั้งที่แล้วกระมังลูกใหญ่เกินไปเที่ยวนี้จะให้ใช้กระมังลูกเล็ก นี่ค่ะ อันนี้ก็กำมังลูกละสามสิบบาทนะคะ ตอนนี้กำมังลูกละสิบห้า สิบเก้าบาท เมื่อก่อนขึ้นมาเป็น <coughs> ขึ้นมาเป็นยี่สิบห้าบาท แล้วก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นสามสิบบาทนะคะ ส่วนอันนี้ก็ปักชำลงกระถางนะคะ จะบอกต่ออีกนิดนะคะว่าปั่นน้ำใบบัวบก กินผสมกับ ใบโหระพานี้ ผสมน้ำผึ้ง ค้างคืนได้แค่วันเดียวนะคะ ค้างได้แค่คืนเดียวนะคะ เอาไว้แช่เย็นไว้หลายคืนไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการปักชำต้นใบบัวบกของบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ